วันนี้เราเดี๋ยววันนี้เราจะทำการ test แบตนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ test วิ่งแบตลูกเดียวจนแบตตัดมา นานมากตั้งแต่ ได้รถมาใหม่ๆแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะวิ่งเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เคย test นะครับ ใช้แบตลูกเดียววิ่งจนแบตตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งที่ความเร็วประมาณ หกสิบ จี พี เอส นะครับ เพราะตอนนี้รถผมเนี่ยเซตความเร็วไว้ที่ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ จี พี เอส นะครับ ของแต่ละเกียร์นะครับ ก็ตอนนี้รวม น้ำหนักอาจจะมากกว่าตอนแรกนิดหน่อย เพราะว่าเรามีเพิ่มเติม onboard charge เอ่ยอุปกรณ์ชุดทรงชุดแต่งเล็กๆน้อยๆครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า แบต คุณภาพจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าครบหมื่นโลไปแล้วนะครับ แล้วก็แบตเดิมสองสองลูกก็ยังคุณภาพดีอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาติดตามกันนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้การวิ่งเหมือนเดิมนะครับ คือวิ่งแบตทีละลูกนะครับ จนแบตตัดแล้วเดี๋ยวค่อยสลับเอานะครับ ตอนนี้เราก็ขี่จนรถดับไปแล้วนะครับ ได้ที่ประมาณ สี่สิบสอง โลกว่า นิดๆนะครับ ไม่ถึง สี่สิบสาม นะ แล้วก็ระยะทางนะครับ ก็ โอเคอยู่นะครับ วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนมากนะครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ แม็กซิมัม อยู่ที่ หกสิบสาม จี พี เอส นะครับ อ่า แล้วก็ เอเวอเรจ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่านะครับ ก็วันนี้ น่าจะยังโอเคอยู่กับระยะทางที่ได้ สี่สิบสาม โลต่อแบตหนึ่งลูกนะครับ นี่นะคือลูกเดียว มาถึงราชบุรีแล้วจะไม่มาเที่ยวเขาแก่นจันทร์ก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา อ่าครับใช้เกียร์หนึ่งนะครับ วิ่งขึ้นเขาแก่นจันทร์นะครับ ดูว่ารถจะมีแรงหรือไม่มีแรงนะครับ เพราะว่าหลายคน เอ่อยังมองว่ารถเดิมๆของ จี ห้า น่าจะสเปคไม่สูงพอที่จะสามารถไปเที่ยวตามธรรมชาติหรือว่าขึ้นเขาลงเขาได้นะครับ คือตอนนี้เราก็มาถึงยอดของเขาแก่นจันทร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถนะครับ แล้วก็เดินเที่ยวอีกสักนิดหนึ่งนะครับ พักแล้วก็ถ่ายรูปสักหน่อยนะครับผม บรรยากาศธรรมชาติที่นี่วันนี้อากาศดีครับ ระหว่างเดินขึ้นมานมัสการทางด้านบนนะครับ เราเจอเจ้าถิ่นด้วย ที่ไหนก็มีเจ้าถิ่นนะครับผมนี่กำลังแต่งแต่งตัวหล่อเลย นี่เราก็มาอยู่ที่บางจากราชบุรีนะครับ เดี๋ยว พี เอ บางจากราชบุรีเดี๋ยวเรากำลังชาร์จแบตนะครับ เป็นจุดสุดท้ายเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะครับผม